สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้มาพบกับคุณครูเอเช่นเคย ในวิชาพระพุทธศาสนา วันนี้เรายังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 6 วันสำคัญทางพระพุทธศาสนา ก่อนอื่นนักเรียนหยิบหนังสือสองเล่มนี้ขึ้นมาก่อนลูก แล้วเปิดหนังสือเล่มสีแดงไปที่หน้า 74 วันสำคัญทางพระพุทธศาสนา นักเรียนเรียนไปแล้ว2วันก็คือ วันมาฆบูชา กับวันวิสาขบูชา วันนี้คุณครูจะขึ้นอีก2วันก็คือ วันอาสาฬหบูชา กับวันอัฐมีบูชา ก่อนที่คุณครูจะขึ้นวันสำคัญ2วันนี้นะลูก คุณครูจะทบทวนบทเรียนเกี่ยวกับวันมาฆบูชา และวันวิสาขบูชาให้นักเรียนฟังกันก่อนนะลูก นักเรียนจะได้เข้าใจมากยิ่งขึ้น วันมาฆบูชา นักเรียนยังจำได้ไหมลูกว่า วันมาฆบูชาเนี้ยจะตรงกับวันขึ้นกี่ค่ำลูก วันมาฆบูชานี้จะตรงกับวันขึ้น15ค่ำเดือน3มีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้นในวันมาฆบูชาก็คือ เป็นวันที่พระสงฆ์จำนวน 1,250 องค์ มาประชุมกันโดยมิได้นัดหมาย พระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรม ธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมให้แก่พระอรหันต์จำนวน 1,250 องค์ก็คือ โอวาทปาติโมกข์ หรือเราจะเรียกว่าโอวาท3ก็คือ การละเว้นการทำความชั่ว การทำความดี และการทำจิตใจให้ผ่องใส วันนี้จึงเรียกว่าวันพระธรรม วันพระธรรมก็คือวันมาฆบูชา มาดูวันที่2กันต่อเลยนะลูก วันที่2ก็คือวันวิสาขบูชา นักเรียนยังจำได้ไหมลูกว่า วันวิสาขบูชาเนี้ยจะตรงกับวันขึ้น15ค่ำเดือน6มีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้นในวันวิสาขบูชาก็คือ เป็นวันที่พระพุทธเจ้าประสูติภาพนี้นะลูกนะ พระพุทธเจ้าประสูติตรัสรู้ภาพนี้นะลูก และก็ปรินิพพาน ฟังใหม่อีกหนึ่งรอบนะลูก เป็นวันที่พระพุทธเจ้าประสูติก็คือเกิด ตรัสรู้ก็คือรู้แจ้งในธรรม และปรินิพพานก็คือตาย วันนี้เราจึงเรียกว่าวันพระพุทธ คุณครูก็ได้ทบทวนนะลูกวันสำคัญ2วันให้นักเรียนฟังไปแล้วนะลูกก็คือวันมาฆบูชากับวันวิสาขบูชา เรามาดูวันสำคัญนะลูกทางพระพุทธศาสนาวันที่3กันเลยนะคะ วันที่3ก็คือวันอาสาฬหบูชา วันอาสาฬหบูชาเนี้ยจะตรงกับวันขึ้น15ค่ำเดือน8เป็นวันที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมครั้งแรกธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมครั้งแรกนะลูกเราจะเรียกว่าธรรมจักกัปปวัตตนสูตรให้แก่ปัญจวัคคีย์ทั้ง5ภาพนี้นะลูกก็คือปัญจวัคคีย์ทั้ง5ที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมครั้งแรกให้กับปัญจวัคคีย์ทั้ง5โกธัญญะภาพนี้นะลูกก็คือโกธัญญะโกธัญญะหนึ่งในปัญจวัคคีย์ทั้ง5ได้เห็นดวงตาธรรม จึงขออุปสมบทเป็นพระภิกษุสงฆ์รูปแรกนักเรียนฟังใหม่อีกหนึ่งรอบนะลูกว่าวันอาสาฬหบูชาเนี้ยจะตรงกับวันขึ้น15ค่ำเดือน8เป็นวันที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมครั้งแรกธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมครั้งแรกก็คือธรรมจักกัปปวัตตนสูตรให้แก่ปัญจวัคคีย์ทั้ง5โกธัญญะหนึ่งในปัญจวัคคีย์ทั้ง5นะลูกได้เห็นดวงตาธรรมเป็นรูปแรกจึงขออุปสมบทเป็นพระภิกษุสงฆ์รูปแรก วันนี้จึงเป็นวันที่มีพระรัตนตรัยครบ3ประการก็คือ พระพุทธ พระธรรม และก็พระสงฆ์ จึงเรียกวันนี้ว่าวันพระสงฆ์นักเรียนก็ได้เรียนวันอาสาฬหบูชาไปแล้วนะลูกเรามาต่อวันที่4กันเลยนะลูก วันที่4ก็คือวันอัฐมีบูชา วันอัฐมีบูชาเนี้ยจะตรงกับแรม8ค่ำเดือน6เป็นวันที่บรรดาพุทธศาสนิกชนทั่วไปร่วมกันประกอบพิธีถวายพระเพลิงพระพุทธสรีระก็คือร่างกายของพระพุทธเจ้าภาพนี้นะลูกนะคะภาพนี้ก็คือการประกอบพิธีถวายพระเพลิงพระพุทธสรีระร่างกายของพระพุทธเจ้าที่เมืองกุสินาราหลังจากที่พระพุทธเจ้าได้ปรินิพพานไปแล้วนักเรียนก็ได้เรียนวันสำคัญลูกครบ4วันไปแล้วนะลูกเรามาดูกันต่อเลยนะคะ ในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาทั้ง4วันนี้ลูกเราซึ่งเป็นพุทธศาสนิกชนควรไปวัดเพื่อรักษาศีลฟังธรรมและปฏิบัติตนบำเพ็ญประโยชน์ต่อส่วนรวมภาพนี้นะลูกก็คือการทำบุญตักบาตรในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา ภาพที่นักเรียนเห็นสองภาพนี้แล้วลูกก็คือ การฟังพระธรรมเทศนากับการเวียนเทียนนะลูกในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา นักเรียนก็ได้เรียนวันสำคัญนะลูกทางพระพุทธศาสนาครบ4วันไปแล้วนะลูก เรามาทำแบบฝึกหัดวันสำคัญเกี่ยวกับพระพุทธศาสนากันเลยนะคะ นักเรียนหยิบแบบฝึกหัดเล่มนี้ขึ้นมาเลยนะลูก แล้วเปิดไปที่หน้า 53 แบบฝึกหัดที่ 1 วันสำคัญทางพระพุทธศาสนา ข้อที่ 1 ให้นักเรียนนำตัวอักษรหน้าชื่อวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา เติมลงในช่องว่างหน้าข้อที่สัมพันธ์กันกอไก่ วันมาฆบูชา ขอไข่ วันวิสาขบูชา คอควาย วันอาสาฬหบูชา งองู วันอัฐมีบูชา ให้นักเรียนนำตัวอักษรนะลูกนะคะ วันสำคัญไปเติมในหน้า 54 นะลูก นักเรียนมาดู 1.1 พระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมครั้งแรก พระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมครั้งแรกในวันอะไรลูก นะคะ ธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมครั้งแรกให้กับปัญจวัคคีย์ทั้ง5ก็คือ ธรรมจักกัปปวัตตนสูตรลูก ตรงกับวันอะไรลูก ก็คือวันอาสาฬหบูชา นักเรียนก็เติมคอควายลงไปเลยนะลูก 1.2 พระอรหันต์ 1,250 องค์ มาประชุมพร้อมกันโดยมิได้นัดหมาย คือวันอะไรลูก พระอรหันต์จำนวน 1,250 องค์ มาประชุมพร้อมกันโดยมิได้นัดหมาย ก็คือวันมาฆบูชา นักเรียนก็นำตัวกอไก่มาเติมนะลูก 1.3 วันที่พระพุทธเจ้าประสูติตรัสรู้ปรินิพพาน คือวันอะไรลูก ก็คือวันวิสาขบูชา จะตรงกับขอไข่ 1.4 เป็นวันถวายพระเพลิงพุทธสรีระของพระพุทธเจ้า คือวันอะไรลูก ก็คือวันอัฐมีบูชา นักเรียนก็นำงองูมาเติมเลยนะลูก ข้อ 2 ให้นักเรียนสำรวจการเข้าร่วมกิจกรรมในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาของตนเองนะลูก แล้วตอบคำถาม โดยเขียนเครื่องหมายถูกลงไปในวงกลม 2.1 นักเรียนเคยเข้าร่วมกิจกรรมในวันสำคัญอะไรบ้าง ตอบได้มากกว่า1ข้อ กลุ่มที่ 1 วันวิสาขบูชา ถ้านักเรียนเคยติ๊กถูกนะคะ กลุ่ม 2 วันอาสาฬหบูชา ถ้าเคยนักเรียนก็ติ๊กลงไปเลยนะลูก กลุ่ม 3 วันมาฆบูชา ถ้าเคยติ๊กถูกลงไป กลุ่ม 4 วันอัฐมีบูชา วันอัฐมีบูชาเนี่ยนักเรียนไม่เคยเข้าร่วมนะลูก นักเรียนไม่ต้องติ๊กถูกลงไป 2.2 นักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมอะไรบ้าง ตอบได้มากกว่า 1 ข้อ กลุ่ม 1 ทำบุญตักบาตร ถ้าเคยติ๊กถูกลงไป ฟังธรรม นักเรียนเคยใช่ไหมลูก ติ๊กถูกลงไป เวียนเทียน นักเรียนเคยใช่ไหมลูก ติ๊กถูกลงไปเลยนะลูก 2.3 ขณะเข้าร่วมกิจกรรมนักเรียนปฏิบัติตนอย่างไร ขณะเข้าร่วมกิจกรรมนักเรียนปฏิบัติตนอย่างไร ปฏิบัติโดยการทำจิตใจให้ผ่องใสมีสมาธิ 2.4 การเข้าร่วมกิจกรรมในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนามีประโยชน์อย่างไร กลุ่ม 1 เป็นการสืบทอดพระพุทธศาสนาให้คงอยู่ กลุ่ม 2 เป็นการเผยแผ่พระพุทธศาสนาให้แก่ผู้อื่น ข้อไหนถูกต้องลูก ข้อที่ถูกต้องก็คือกลุ่ม 1 เป็นการสืบทอดพระพุทธศาสนาให้คงอยู่ ข้อที่ 3 ให้นักเรียนวาดภาพและระบายสีกิจกรรมที่เคยปฏิบัติในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาลงในช่องสี่เหลี่ยมนะลูกแล้วตอบคำถาม คุณครูมีตัวอย่างให้นักเรียนดูนะลูกอย่างเช่น การทำบุญตักบาตรนะลูกก็คือวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา นักเรียนก็วาดลงไปเลยนะลูก แล้วก็ระบายสีให้สวยนะลูก หรือนักเรียนอาจจะวาดรูปการไปเวียนเทียนก็ได้นะลูกนะ นี่คือตัวอย่างที่คุณครูยกมาให้นักเรียนได้ดูนะลูก เสร็จแล้วนักเรียนมาตอบคำถามข้างล่างนะลูก กิจกรรมที่ปฏิบัตินะลูกก็คือ การทำบุญตักบาตร การเข้าร่วมกิจกรรมดังกล่าวมีประโยชน์อย่างไร มีประโยชน์ก็คือ เป็นการสืบทอดพระพุทธศาสนาให้คงอยู่ ให้นักเรียนเขียนเครื่องหมายถูกลงไปในวงกลม หน้าคำตอบที่สรุปความรู้เรื่อง วันสำคัญทางพระพุทธศาสนาได้ถูกต้อง กลุ่มที่ 1 วันสำคัญทางพระพุทธศาสนา เป็นวันที่เกิดเหตุการณ์สำคัญเกี่ยวกับพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ กลุ่มที่ 2 วันสำคัญทางพระพุทธศาสนา เป็นวันที่เกี่ยวกับพระไตรปิฎก นักเรียนคิดว่าข้อไหนลูกสรุปถูกต้อง ข้อที่สรุปถูกต้องก็คือ กลุ่มที่ 1 วันสำคัญทางพระพุทธศาสนา เป็นวันที่เกิดเหตุการณ์สำคัญเกี่ยวกับพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ นักเรียนก็ได้ทำแบบฝึกหัดครบไปแล้วนะลูก ก่อนที่คุณครูจะจบคลิปในวันนี้นะลูก คุณครูก็อยากให้หนูทบทวนวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา 4 วันนะลูกที่นักเรียนเรียนไปนะลูกนะคะ นักเรียนจะได้เข้าใจมากยิ่งขึ้น แล้วเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ